เดชายังรักกฤษณะเตือนระวังคุกจ่อยื่นถอนใบอนุญาตทนาย กรณีที่ทนายเดชาอดีตทนายความของคุณแม่แตงโมเปิดคลิปเสียงที่ถูกนายมงคลกิตติ์หรือสสเต้พูดจาคล้ายข่มขู่กรณีที่วิจารณ์ถึงเรื่องคดีซึ่งต่อมานายกฤษณะอดีตทนายความของคุณแม่แตงโมในฐานะที่ปรึกษาพรรคไทยศรีวิไลย์ก็ได้โพสต์ว่าเตรียมยื่นคำร้องต่อสภาทนายความในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เพื่อขอให้ถอดถอนใบอนุญาตทนายเดชากรณีแย่งคดีความสำหรับเรื่องนี้วันที่ 31 พฤษภาคมในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่อง 3 ก็ได้รายงานว่าทนายเดชาเปิดเผยถึงกรณีที่จะถูกยื่นคำร้องถอดถอนใบอนุญาตโดยยืนยันว่าไม่กังวลไม่ได้ทำผิดมรรยาททนายความตนเองยังรักทนายกฤษณะเหมือนน้องตั้งแต่วันแรกที่เจอกันในรายการโหนกระแสส่วนกรณีแม่แตงโมแยกทางกับทนายกฤษณะแม่ไม่ได้ถอดถอนธรรมดาแต่เป็นการถอดถอนแบบแถลงต่อหน้าสื่อวันนั้นตนก็สงสารทนายกฤษณะถ้ายังจำได้เรายังกอดคอร้องไห้กันอยู่เลยส่วนที่ทนายกฤษณะโพสต์ตนก็ไม่รู้ว่าเขาโพสต์เองหรือได้รับคำสั่งจากใครส่วนตัวคิดว่าทนายกฤษณะยังรักและเคารพตนเหมือนเดิมไม่เชื่อว่าเขาจะมาร้องเรียนอะไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้นตนก็ต้องสู้ต่อไปอะไรที่ไม่จริงคนร้องเรียนต้องรับผิดชอบเพราะเป็นการร้องเรียนเท็จเพราะคณะกรรมการมรรยาททนายความถือเป็นเจ้าพนักงานถ้าตนไม่ได้ทำผิดคนที่จะมาร้องก็จะกลายเป็นแจ้งความเท็จต่อพนักงานเป็นการหมิ่นประมาทอยากฝากถึงทนายกฤษณะให้ลองไปตรวจสอบดูว่าตนทำผิดจริงไหมหากผิดจริงก็ร้องเรียนได้แต่ส่วนตัวตนรักทนายกฤษณะเหมือนน้องไม่เคยคิดดำเนินคดีใดๆกับเขาเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ